สามีเป้ยปานวาดเฉลยแล้วมือใครทำหัวใจคู่กันหลังคนสงสัยทั้งโซเชียล ถูกพูดถึงเรื่องสถานะความสัมพันธ์มาตลอดสำหรับคู่รักของเป้ยปานวาดกับสามีป๊อป นิธิบุญยรัตน์กลิน จนกระทั่งเมื่อวานนี้ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มป๊อปได้เคลื่อนไหวแล้วโดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นครั้งแรก หลังจากที่หลายคนจับตามองโดยหนุ่มป๊อปได้โพสต์ภาพทำมือรูปหัวใจกับมือเล็กๆ อีกมือหนึ่งพร้อมแคปชั่นระบุว่า You make my day ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น ต่างพากันสงสัยว่ามือของใคร จนกระทั่งล่าสุดหนุ่มป๊อปได้เฉลยแล้วว่ามือเล็กๆ คือมือของใคร ซึ่งเจ้าตัวได้มาตอบกลับชาวเน็ตใต้โพสต์ดังกล่าวว่า มือน้องปาลินครับ งานนี้ทำกระจ่างกันทีนะทุกคนอ เป้ยปานวาดเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป็นบุตรของวุฒิเวชเหมมณีกับสุวรรณามงคลประจักษ์ ปานวาดเข้ารับการศึกษาระดับอนุบาลและประถมศึกษาจากโรงเรียนถนอมศรีศึกษา ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบตง วีรราชประสาน และระดับปริญญาตรีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเริ่มเข้าวงการโดยประกวดดัชชี่เกิร์ล ปี สองพันหนึ่ง ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสอง ชีวิตส่วนตัวก่อนหน้านี้เธอเคยคบหากับบุตรปิยวุฒิ อาณัติพล สิริชุมแสงทองภูมิสิริพิพัฒน์และวุฒิสิทธิ์สืบสุวรรณ ต่อมาปานวาดได้สมรสตามพิธีศาสนาอิสลามกับเรือเอก นิธิบุญยรัตน์กลิน บุตรชายของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหลังทั้งคู่คบหากันได้แปดเดือนเมื่อวันที่วันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่โรงแรมสวิสโซเทลปาร์คนายเลิศก่อนจะมีพิธีเลี้ยงฉลองมงคลสมรสวันที่ สอง มิถุนายน ปีเดียวกันนั้นที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีในการนี้ปานวาดได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม และได้รับชื่อทางศาสนาว่านูอัยยานามีความหมายว่า รัศมีแห่งดวงตาปัจจุบันมีบุตรธิดาสองคน บุตรชายคนที่หนึ่งชื่ออัศดินบุญยรัตน์กลินหรือโปรดบุตรสาวคนที่สองชื่อปาลินบุญยรัตน์กลินหรือปราณ